ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ครับ แอปพลิเคชันเป๋าตังให้ทำแบบทดสอบโดยการสุ่มนะครับว่าคุณจะได้รับเงินกี่บาทในปีนี้ มาดูข้อเท็จจริงกันนะครับ สตังไปหามาแล้วปรากฏว่าเป็นข่าวปลอม ขอบคุณข้อมูลจากเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะครับเขาได้ไปสอบถามธนาคารกรุงไทย จริงหรือไม่ว่าทางแอปเป๋าตังเนี่ยสุ่มส่งแบบทดสอบ ให้เราเนี่ยทำแบบทดสอบเพื่อดูว่าจะได้รับเงินกี่บาทในปี 2023 หรือปีนี้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้รับ SMS หรือว่ามีลิงก์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับการทำแบบทดสอบของแอปเป๋าตังอย่ากดลิงก์เด็ดขาดนะครับ เป็นพวกมิจฉาชีพ และเป็นข่าวปลอมด้วย ดังนั้นอยากดูข่าวจริงดูช่องสตางค์มีเดียนะครับ สตังจะคอยคัดกรองข่าวให้คุณ แล้วคุณจะไม่โดนหลอกจากโลกออนไลน์ ดูข่าวจริง กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตังจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆ จากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ